กับชายคู่นี้
พี่ขอโทษ
เขาก็มีใจตรงกันซะแล้ว
ที่รุนแรงกับเจ้าไป พี่ไม่เคยมีความรักมาก่อน อย่าโกรธพี่เลยนะจุลีพร
เอวแทบ ยังไม่ถึงห้องน้ำเลย
เฮ้ยหนมกูหายไปไหนอะหนมอะ
มองทีไรก็ช่างสวยสุดที่ตาเมื่อถึงเวลา พอมา เคียงกาย จะเฝ้า คอยมาเอาใจ ขอเพียงชิดใกล้ น้องวิวอย่าได้เดินหนี อย่างแง่งอนให้พี่ต้องอ้อนลำพันเจอทุกวัน เที่ยวกันทุกที งามแสนงามสาวราชบุรี ขอหอมสักที ให้พี่ชื่นใจ
ระแวงมาแกล้งหลอกชม ลงคารม ให้สมดังใจ รักไม่นาน บวกนั้นเปลี่ยนไป แอบหนีไกล แล้วไม่กลับมา อยากจะรักฝากฟังชีวา อยากร่วมหา ต้องรอเวลา หากไม่ลืมวิวสุดที่ตา เราคงได้ มา เป็นคู่ รักกัน
อยากไปไหมสุพรรณพี่จะพาไป ที่เที่ยวหลากหลาย ล้วนมากมี วัดป่าเลไล ก็อยู่ใกล้บ้านพี่ ทั้งหอดูดาวเมืองสุพรรณบุรี โรบินสันบิ๊กซี เดี๋ยวนี้ก็มี เรื่องตา ทำตัวน่าเกลียดมาก
จะไปเที่ยวกับปู กลัวจะไม่ปลอดภัยจริงจังแค่ไหน ที่พูดออกมา พวกคนเจ้าชู้ หาดูแววตา ถ้าหากไม่ทำตามคำสัญญาวิวจะบอก ไม่มาแล้วเมืองสุพรรณ
ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ มึงทำตัวเหมือนมึงเป็นเด็กวัดอะ
ความน่ารักน่ารักของน้องบูมบริเกตน้องวิวสุทธิตาครับรับใช้ผู้ชมอยู่ในขณะนี้นะครับ
ลองลำทำแบบลิเก
สนุกให้ รื่นเริงกันไป
ลองลำทำแบบลิเก
สนุกให้ รื่นเริงกันไป
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเด้อ
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
มาร้องบรรเลงเป็นเพลงไทยเด้อ
คนดูก็เริ่มปลื้มใจปลื้มใจ
แม่ดอกสนอบานตอนเช้า แม่ดอกสนอบานตอนเช้าเช้า ไม่รู้เป็นไร อยากอยู่ใกล้ๆสาวราชบุรี
ความนี้จริงใจ น้องก็อยากไป สุพรรณบุรี
ยอดรักเอ่ย พี่ยามนี้เสียงห้องหัวใจ